สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกเพจน้องมิตซูสายลุยนะคะ วันนี้น้องพาทุกคนมาดูรถอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูตัวเกียร์ออโต้กันนะคะ ออโต้สีบรอนซ์เงิน ราคาอยู่ที่เจ็ดแสน สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรกันไปบ้าง ไปดูเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะไม่ค่อยคุ้นตากันสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือจะเป็นตัวกันชนหน้าของ TWI นะคะ นี่เลย อ่า และตัว I นะคะ ก็จะมีหูแดงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องใส่วิ้งเหมือนเหมือนกัน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คืออักษร Triton Sport ของเรานั่นเองนะคะ อ่ามาทางนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีไฟสปอตไลท์สองจุดแบบนี้ ใครที่ชอบความหน้าเหลี่ยมๆหน้าดุๆหน่อยนะคะ ก็แนะนำตัวนี้ได้นะคะ อ่ะมาดูด้านข้างต่อเลยนะคะ วันนี้น้องไม่ค่อยสบายนะคะ เสียงไม่ค่อยได้ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขอรวบรัดเร็วนิดนึงนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้านข้างก็คือตัวนี้ก็จะติดไปด้วยเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ต่อเลยชุด อ่าคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อแท้ของมิตซูเลยนะคะ แล้วก็มาดูข้างล่างกันนะคะ ตัวนี้ใส่แม็กหยดน้ำคู่กันกับยาง Monster เอ ที สาม Monster เอ ที สาม เราไม่ได้เห็นกันมาพักหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ซีรีส์ยางก็จะอยู่ที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ก็คือขอบ สิบหก นะคะ แก้ม เจ็ดสิบ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ต่อเลยนะคะฟิล์มกันสาดเบ้ามือนะคะ อันนี้ครบนะคะ อ่า แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดข้างนะคะของ Outlander แล้วก็ชุดสติกเกอร์เซตนี้นะคะ ก็จะเป็นลายที่หกของเรานั่นเองนะคะ มาดูตรงท้ายกันค่ะ ตัวท้ายก็นะคะ เป็นกันชนท้ายของ Outlander อีกเช่นเดียวกันนะคะ กันชนท้ายของเราก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีตัวนี้ อ่า มีมีหูแดง มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาวนรอบคันอีกรอบนึงค่ะ พาชมความสวยงามกันก่อนนะคะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ แล้วรถช่วงของเราจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พระเอกของเราก็จะอยู่ที่กันชนหน้า เพราะว่า แฟนเพจทุกคนก็จะเห็นว่าน้องยังไม่ได้ยังไม่ค่อยได้ติดเป็น TWI สักเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าใครชอบกันชนหน้าแบบนี้ หรือใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าคลิปต่อไปน้องจะพาดูรถรุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ